เจริญเคเบิลทีวี เคเบิลทีวีระบบมาตรฐานสากล พร้อมให้บริการความคมชัด ด้วยรายการคุณภาพ 80 ช่องรายการดังต่อไปนี้ กลุ่มช่องฟรีทีวี ได้แก่ ช่องรายการทีวีไทยต่างๆ จำนวน หก ช่องรายการ ที่ท่านสามารถรับชมได้ตามปกติ และอีก สอง ช่องรายการของทางเจริญเคเบิล คือช่องพรีวิวรายการต่างๆ และช่องวาไรตี้ข่าวเพื่อคนเมือง กลุ่มช่องภาพยนตร์ ช่อง C Series เป็นช่องซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ภาคไทย ช่อง D Asian สุดยอดภาพยนตร์จากทั่วเอเชียภาคไทย ช่อง D Movie ภาพยนตร์ดังจากค่ายหนังคุณภาพทั่วโลกภาคไทย ช่อง M Channel ภาพยนตร์คุณภาพจากเครือเมเจอร์และกันตนาภาคไทย ช่อง Movie Hit ภาพยนตร์คุณภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภาคไทย ช่อง Sun Movie สุดยอดภาพยนตร์ต่างชาติชั้นนำภาคไทย ช่อง Star Cinema ภาพยนตร์ดังจากทั่วเอเชียภาคไทย ช่องไซไฟ ซีรีส์ดังจากอเมริกา ช่อง Universal ซีรีส์ดังจากค่าย Universal ช่อง Sony วาไรตี้และซีรีส์ดังจากค่าย Sony ช่อง แกรนาดาทีวี ช่องบันเทิงชั้นนำจากอังกฤษ กลุ่มช่องสารคดี ได้แก่ช่อง เอ เอฟ ซี ช่องรายการอาหารชั้นนำจากเอเชีย ช่องคลิกเอเชีย ซีรีส์และบันเทิงจากเอเชีย ช่อง Real Metro เป็นช่องรวมไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ช่อง My Sci สารคดีวิทยาศาสตร์ล้ำยุคจาก Next Step ช่อง Earth สารคดีน่ารู้จากทั่วโลก ช่องสำรวจโลก เป็นสาระน่ารู้จากสารคดีคุณภาพ กลุ่มช่องบันเทิง ได้แก่ บุษบาคาเฟ่ เป็นช่องที่แสดงคุณค่าวัฒนธรรมไทยจากวาไรตี้ในเครือ Next Step ช่องเฟรม สารคดีความเป็นมาของคนดัง ช่องมีเดียชแนล วาไรตี้และละครดังของช่องเจ็ด ช่อง Act Channel วาไรตี้และมุกขำๆจากซิทคอมสนุกสนุก ช่องทีวีพูเสนอข่าวบันเทิงของดาราชั้นนำ ช่องอีสานทีวี เป็นข่าวสารและวัฒนธรรมของคนอีสาน ช่อง Miracle รวมเรื่องราวแปลกๆเหนือการพิสูจน์ ช่องซุปเปอร์บันเทิง เจาะลึกเรื่องราวดาราและวงการบันเทิง ช่องแฟชั่นทีวี แฟชั่นระดับโลกจากแคทวอล์กชั้นนำ กลุ่มช่องเพลง ได้แก่ช่อง Channel V เป็นรายการเพลงทั้งในและต่างประเทศ ช่อง YouTube Play หลากหลายวาไรตี้ดนตรีนำเสนอทั้งเพลงไทยและสากล ช่อง U Channel รายการดนตรีจากค่าย อาร์ เอส ช่องป๊อปเสนอวาไรตี้เทรนด์ฮิตในหมู่วัยรุ่น ช่องแบงชาแนล ไลฟ์สไตล์ดนตรีวัยรุ่นแบบโดนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่อง Green Channel เป็นดนตรีฟังสบายจากค่ายแกรมมี่ ช่องไทยชโย ฟังเพลงลูกทุ่งไทยแบบไม่ลืมกัน ช่องแฟนทีวี เป็นช่องเพลงลูกทุ่งที่ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน กลุ่มช่องอื่นๆ ได้แก่ช่อง อี ที วี โทรทัศน์เพื่อการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษา ช่อง ที วี Shop เสนอรายการสินค้าต่างๆที่น่าสนใจ ช่อง ดี เอ็ม ซี ให้คุณได้ศึกษาธรรมะร่วมไปกับธรรมกาย ช่อง เอส บี ที ที วี ช่องรายการธรรมะโดยหลวงตามหาบัว กลุ่มช่องการ์ตูนได้แก่ช่องคิดโค เป็นการ์ตูนคุณภาพจากต่างประเทศ ช่อง Animax การ์ตูนสนุกคลาสสิกจากญี่ปุ่น ช่องบูมเมอแรงเป็นการ์ตูนต่างประเทศพร้อมมีระบบเสียงสองภาษา ช่องแก๊งการ์ตูนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นภาคไทย ช่องการ์ตูนคลับเป็นการ์ตูนต่างประเทศภาคไทย กลุ่มช่องกีฬาได้แก่ช่องดูไบ spot เป็นกีฬาคุณภาพสุดมันหลากหลายประเภท ช่องโกทีวีหนึ่งพบกับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพร้อมไฮไลท์ต่างๆจากสโมสรที่น่าสนใจ ช่องโกทีวีสองพบกับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพร้อมไฮไลท์ต่างๆจากสโมสรที่น่าสนใจ ช่องกีฬาต่างประเทศเสนอกีฬายอดฮิตให้คุณถึงบ้าน ช่องฟุตบอลพลัสเจาะลึกวงการฟุตบอลจากต่างประเทศ ช่องสยามกีฬาสามารถเกาะติดขอบสนามกีฬาหลากประเภทของไทย ช่องสยามทีวีพบทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ของวงการกีฬาแห่งประเทศไทย กลุ่มช่องข่าวต่างประเทศได้แก่ ช่องซาอุดิทีวีรายงานข่าวจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ช่อง Star Ustad วาไรตี้ทีวีจากประเทศอินเดีย ช่องออสเตรเลียเน็ตเวิร์กวาไรตี้และข่าวจากสำนักข่าวออสเตรเลีย ช่อง เค บี เอส World Variety และสารคดีจากประเทศเกาหลี ช่อง ดี ดับเบิลยู ที วี รายการข่าวและวาไรตี้จากประเทศเยอรมัน ช่อง ที วี ไฟว์ ข่าวและวาไรตี้จากประเทศฝรั่งเศส ช่อง ซี ซี ที วี สี่ เสนอข่าวและวาไรตี้จากประเทศจีน ช่อง China New Asia ข่าวทั่วโลกจากสำนักข่าวดังสิงคโปร์ ช่อง เอ็น เอช เค World ข่าวและสารคดีจากประเทศญี่ปุ่น ช่องอัลจาซีราสำนักข่าวคุณภาพจากกาตาร์ช่องข่าวคุณภาพระดับ ซี เอ็น เอ็น ช่อง Fox News ข่าวภาษาอังกฤษจากสำนักข่าวดังอเมริกา ช่อง France ยี่สิบสี่ ข่าวและวาไรตี้ภาษาฝรั่งเศส กลุ่มข่าวในประเทศได้แก่ช่อง Money Channel เสนอสถานการณ์การเงินและเศรษฐกิจให้คุณถึงบ้าน ช่องสุวรรณภูมิเสนอข่าวและบทวิเคราะห์ทางการเมืองของประเทศ ช่อง ดี เอ็น เอ็น เป็นข่าวและวาไรตี้ของคนไทย ช่อง Spring News เป็นรายการข่าวที่ถ่ายทอดสดด้วยระบบ สามจี ช่อง Nation Channel เสนอข่าวและบทวิเคราะห์ทุกมุมมองของคนไทยและต่างประเทศ ช่อง New One สำนักข่าวจากเครือ เอ เอส ที วี ช่อง Voice ที วี เป็นวาไรตี้และบทสัมภาษณ์จากคนหลากหลายวงการของประเทศไทย ช่อง Preview News ช่องรวมข่าวจากสำนักข่าวของไทย โดยช่องรายการต่างๆเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เจริญเคเบิลทีวี ถูกชัดดี ทางเลือกใหม่ของคนกรุงเทพ สนใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม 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 เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เจริญเคเบิลทีวี นำสิ่งดีๆสู่สังคม